ไปใกล้เจ้าเสียแดงนี้ใส่เจ้าเสียเจ้าแดง
นี่พี่น้อง อืมครับออกแล้วออกแล้วพี่น้องออกแล้ว
จับเอาวันไหวเนี่ยจับเป็นหนึ่งจับเอา โอ้ยบอกเสียงไง ไล่ไล่ไล่ละ
โอ้ โอ้ออกแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ ช่องหนุ่มหน้ามนคนหน้าดำครับพี่น้อง มื้อนี้มาพ้อพี่น้องอีกคือเก่าเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็ได้โอกาสมาเยี่ยม ยามเนาะครับบ่าวหนึ่งคนเลี้ยงควายเนาะครับเนาะ มื้อนี้ได้เพิ่นว่าได้ยินข่าวดีว่าซั่นเพิ่นส่งข่าวมาบอกว่า ควายก็สิออกลูกแล้วเด้อว่าซั่น ก็เฮาก็เลยมาอัปเดตเนาะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้ เดี๋ยวจะพามาชม เดี๋ยวจะพามา หาบ่าวหนึ่งคนเลี้ยงควายก่อนครับเจ้าของฟาร์มเพิ่นเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับมาอัปเดต ความเคลื่อนไหวของคอกเพิ่นนำพร้อมครับมื้อนี้มีหยังเปลี่ยนแปลงไปบ่เนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ครับ
มื้อนี้มามื้อ
มื้อนี้มีข่าวดียังครับ
กำลังออก <laughs> กับแม่ใหญ่แม่คำคูณนี่ล่ะ
เออ ครับ
เลยกำหนดมาสิบกว่ามื้อแล้วนี่
ข่าว เออครับเลยกำหนดมาแล้วแม่นบ่
เลยกำหนดมาแล้วสิบกว่ามื้อ
เออ มีอาการ อาการผิดปกติคือใกล้ใกล้จะออกแล้วแล้วครับ
อ่าใกล้แล้ว
เออครับ นี่ครับพี่น้อง แม่ค้ำคูณ ตั้งแต่คลิปพู้นคลิปแรกๆตั้งแต่หนุ่มหน้ามนนั่น เฮ็ดคลิป ควายใหญ่ควายงามให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง แม่นี่นะครับแม่ค้ำแม่ค้ำคูณแม่คอก บ่าวหนึ่งเพิ่นนั่น เลี้ยงไว้เนาะครับเนาะเพิ่นจงไว้ถ้าเบิ่งผลงานว่าซั่นพี่น้อง ครับจนมาฮอดมื้อนี้ล่ะเฮามาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อืม ครับ เดี๋ยวก่อน ก่อนอื่นก็มาพามาเบิ่ง รอบๆก่อนเนาะครับเนาะมีความเปลี่ยนแปลงอิหยังแหน่ครับ อันนี้ อันนี้คือสะดุดตาคือบ่ค่อยเห็นเนาะครับนี่เนาะครับ
อันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับแม่ดอกคูณเนี่ย
บ่าวหนึ่ง ครับโอ้อันนี้เป็นสมาชิกใหม่บ่ครับ
ครับ
โอ้ย
สมาชิกใหม่
อันนี้แม่หยังก่อนครับเนี่ย
แม่ดอกคูณครับ
แม่ดอกคูณอันนั้นแม่ค้ำคูณเนาะ
ครับอันนี้แม่ดอกคูณ
ครับ แม่ดอกคูณโอ้
แม่ดอก
ครับ ครับ ครับหุ่นใหญ่สูงครับอืม
ครับสูงร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับ พ่ออิหยังเนี่ยครับ
พ่อบอกพรเทพครับลูกบอกปังแปดริ้ว
โอ
อันนี้ก็ซ้ำเป็นหลานหลานปัง
้ หลานปังแปดริ้ว
ครับ
ขอบคุณครับ ได้สมาชิกใหม่เข้ามาเสริมเนาะครับเนาะเสริมฟาร์มของเรา
ครับ พรเทพของหมอสุกบ้านโคกสว่าง
โอ้เอามาแต่พุ่นนะครับ
เอ่อผสมอยู่หันทับโตเลย
ทับตัวเลยเห็นบ่
เออทับโตพรเทพเออบ่เป็นหลอดครับ
บ่แม่นหลอด อืม
อันนี้ก็มีสักเป็นหลานหลานปัง
อืม
ในท้องท้องละเจ็ดเดือน
ท้องแล้วเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนกว่า ครับเจ็ดเดือนกว่า
อืม ครับโอ้พี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ก็งามครับหุ่นใหญ่คือกัน
แม่นี่ลูกสามค่าท้องนี่แหละได้ลูกละสอง
ลูกสอง
ลูกสามนี่ค่าท้องเนี่ย
อืม เดี๋ยวเอาเบิ่งทางพี่เนาะพี่น้องเนาะ
น้ำเดิมเดินแล้วแม่ก็ได้
โอ้ใกล้แล้วครับพี่น้อง อืมขวด โอ้นี่ครับพี่น้อง ใกล้แล้วมื้อนี้เข้ามาลุ้นกันเนาะครับเนาะ บ่ว่าผลจะออกมาเป็นแม่หรือผู้ก็ดีใจหมดครับพี่น้อง ออกมาแข็งแรงเนาะ ตัวใหญ่ รู้สึกว่าสูงสูงกว่าเก่าแน่หน่อยบ่ครับเบ้าหนึ่ง
จักบ่ได้วัดเบิ่ง
นี่ โอ้ครับ นี่นะครับ ใหญ่งามอยู่ นี่คำพูดครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับเนาะ ตั้งแต่พูนเพิ่นว่าตั้งแต่คลิป ก่อนนี่เพิ่นว่ามีคนมาให้เราเท่าใดกว่า เบาหนึ่ง
เดี๋ยวนี้หาแสนหาแล้วครับ
เดี๋ยวเนี่ยตะกี้เพิ่นมาให้อันเท่าใดกว่า
สี่แสนหา
สี่แสนห้า เบาหนึ่งบ่บ่อยากแบ่งเนาะครับเนาะถ้าเบิ่งผลงานก่อนพี่น้อง
ครับบ่แบงค์หรอกครับ
เออบ่แบ่งเอาจงไว้เป็นแม่คอกอืม
เอาไปแม่คอกเลย
ครับโอ้ก็หลายคนก็อยากรอชมอยู่เนาะรอชมผลงานอยู่ มือมาขอติดสถานการณ์เลยพี่น้องมือ
ขาออกคู่กันเยอะ
อืมขา
ขาหน้าออกคู่เยอะว่าเป็นหยัง
เห็นขา เห็นขาโพแล้ว ครับพี่น้องโอ้ กำลังเบงครับ
เที่ยวออก เชือก
ครับ วันนี้มา
ขึ้นดักมาที่ลูก
มาเบิ่งผลงานเนาะครับเนาะ
ดักมาที่พี่ เดี๋ยวว่าใช้เฟื่องสิ
มาเบิ่งผลงานของบ่าวหนึ่งคนเลี้ยงควายครับมื้อนี้ ครับ
มาลุกมา
อืมถ่ายกล้องครับพี่น้อง <laughs> ครับโอ้
มาลุกเออ เลี้ยงออกกัน
ครับ อยู่ห่างๆเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ
เอาหัวคนออกมันนั่นออกเลย
อยู่ใกล้หลายควายก็บ่กล้าเบ่งครับพี่น้อง
ม้วนหมดนี่
อืม
มาลุกมาเลี้ยงออกลูก
ไปฮัดแม่หนึ่ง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 ไปหนึ่งไป
ออกไปออกไป
ดึงจับออกซอยมันสู้ออกซอยมันเลยมันสีแกงมันสีออกอย่าไปใกล้เจ้าเสียแดงนี้ไกลเจ้าเสีย
เออ เออโอ้ เออพี่น้อง
อย่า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 
เจ้าแดง
อืมอืมครับออกแล้วออกแล้วพี่น้องออกแล้ว
อะไรอยู่ว่าจับเข้ามันไปเนี่ยจับแม่หนึ่งจับเอา
ออกแล้วครับดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
โอ้ยบ่ผูกเสียกไงลูกบ่ผูกเสียกกล้วยเด้
อย่า
เยอะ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 
โอ้
อย่าอย่า
โอ้ออกแล้วพี่น้อง
เยอะ
นี่
อย่าอย่าลูกอย่าอย่า
โอ้
เอาพามันจะผูกเสียกกล้วยให้เจ้าลูก
อย่าอย่า
เสียหลังก่อนเอาเข้าไป เอาเสียกมาผูกกล้วยเอาออกจากคนตัว
หลับ
แล้วพี่น้อง
เสร็จปากมันหรอก
อืมครับ สูงแล้วสูงแล้ว
เอาเนี่ยเอาปากเสร็จปากเสร็จดังมัน
อันนั้นพาแขวว่างไว้อย่างนี้นะ
เอาแบบมัน
เอา เอาเอาเอาละมามามาทำมาที่มาที่ผูกกล้วย
มาลุ้นกันเนาะครับเนาะเป็นแม่ลูกปูครับพี่น้อง มาแข็งแรงครับ
หันหันใหญ่ใหญ่ก่อน
เออได้ดู
อย่างลูกโอ้เก่งเก่งว่ะเก่ง
เขาเขาไปเอาเพราะว่ามันเนี่ย
นี่นะครับ ครับแข็งแรงดีโอ้พี่น้องเลย
ลูกวางไปลูกวาง พอเรื่องเห็นแล้ว
แม่คำคูณครับพี่น้อง คำคูณอีดี
มันจะขึ้น
อืมเดี๋ยว
อืม
นะพวกขึ้นครับ
ไหนจะนกกับ สอนไหมสอนมั้งไงเหรอ
โอ้
เขียน
สอนบ้างยวนแค่ไหนดอน
แกเล็บเนาะครับเนาะพี่น้อง
ไม่ยัง
ไหนเล็บ
แกเล็บ
แกเอาสีส่วนได้ยังไง
สอนแก้ว สอนแก้วเขาไง
ออกมาแล้วห้องเสร็จผ่านะครับเนาะ
อายุบ่
เสร็จน้ำเมือกก่อน
ตัวผู้อ่ะ
ผู้ผู้บ่พ่อ
ถู
ครับ โอ้ได้ลูกไส้ครับพี่น้องแม่คำคูณครับพี่น้อง
ไงมันออกมา
เราได้ลูกไส้ ครับ
เสียดดังเลือดจะเสียดดัง
เห็นเดียวแม่นเดียว เช็ดออก แม่น
ไปจุกน้ำปากน้ำดังมันหรอจุกแล้ว
เล็บหน่อยมันแก่เราบ่ยิบเล็บหน่อยออกแม่มันก็งาม
ส่วนมันเลย
เล็บหน่อยมันเนี่ยยิบออก
สอนอยู่ไหนมาด้วยสอน
เสร็จออกลูกมั้ย
เลียลูกหลานเลียเลีย
เกี่ยว
เจ็บหนานนี่ออก
เยี่ย
อืมอืมเลียมันค่อยแข็งเร็วแม่
ยับออกหน่อยใครเนาะให้มันเรื่อย
อืม
มันเกี่ยวมันเป็นบาดมันขา
มันจะมันออกมา
อืม
ยันนี่
<laughs> แล้วออกแล้วล่ะ
อืม
แล้วหลานยะ
เลียมันแข็งลูกหลานเลีย
ที่ไหนถึงว่า
เออ
อันบักไก่
บ่สู้กล้องบ่สู้กล้อง บ่มักกล้องนะครับ
เอา
ครับมื้อนี้ สายยายกวงฟาร์มเนาะครับเนาะได้สมาชิกใหม่ครับพี่น้อง แม่คำคูณครับพี่น้อง
เดินเข้าไป
ได้ลูกไส้นะครับเนาะ
ถ้าลงไปแม่
แข็งแรงครับพี่น้องในขาเง่าพี่น้อง
มันได้โอ้มันข่อยนี่นั่น บอกบอกเอาตะถึงจับเอาเข้านะ เข้าเอาเสือกผูกไปทั้งหมดเอาโยกมันออกไปข้างนอก มันสิข่อยหมด จับไปเลย
นะครับไม่พอโอ้ อันนี้เพิ่นเล่นเอื้อนเล็บนะครับ
เล็บอ่อนมั้ย
เล็บอ่อนครับต้องแกะบ่ครับ
แกะออก
กล้วยกล้วยกับงัวนี่ต้องแกะออกกัน
แกะออกเบิด
อืมครับ
เล็บมันค่อยงาม
อืมครับ
ไว้โดนมันก็คูออกตัวเลย
อันนี้เอาไปเฮ็ดยังไงครับเนี่ยพ่อ
ว่าไปย่างกินท่าน
ไปอยากกินได้เห็นบ่ครับโอ้โอ้
ได้ย่างกิน เอาออกมาอย่างลูกละ หืม ไปย่างห้อยเกลือแล้วก็ย่างแซ่บ
โอ้แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
โอ้
ข้อเข้าไปลูกข้อเข้าไปข้อเข้าไปครับ
ออกมาแล้วอยากออกมาแล้ว <laughs> อยากออกคอกไว้เถอะเนาะ
อย่าออกมาลูกละเออไปทุกคนลูก
อ่า
ไปหาแม่ทั้งในผมไป
อืม
ไปหาแม่แล้วลูกเด้อ
ขาใหญ่ดีเนาะกกขาใหญ่ เดี๋ยวค่อยมาพอกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวให้แก
อย่าลงเยอะ
สูดอากาศก่อนครับสูดอากาศบริสุทธิ์ก่อน มื้อนี้มาพ้อ ออกมาเบิ่งโลก โลกใหม่ครับพี่น้อง ออกมาเบิ่งโลกภายนอกนะครับเนาะ ครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว <laughs> พยายามพยายาม ครับมื้อนี้หนุ่มหน้ามนคนหน้าดำก็ได้คลิปนี้แล้วฝากพี่น้องเฮาเนาะครับเนาะ มาอัปเดตเนาะครับเนาะ มื้อนี้ แม่คำคูณให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับมื้อนี้ ได้ลูกชายครับพี่น้อง ฝากพี่น้องเฮาหลังจากเฮาติดตามมาตลอดครับหนุ่มหน้ามนก็มาจอเบิ่งอยู่เรื่อยอยู่เนาะครับเนาะ ใกล้ออกไปเนาะว่าซั่น เที่ยวมาถามมันบ่าวหนึ่งเราอยู่ ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีครับพี่น้องได้สมาชิกใหม่เนาะครับเนาะ บ่าวหนุ่มคนเลี้ยงควายครับพี่น้อง เบิ่งกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเราก็มีอีก อีกแม่นึงอยู่ครับพี่น้องสมาชิกใหม่เราเอาเขามา เรานำเขามาครับพี่น้อง ท้องเจ็ดเดือนครับพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มหน้ามนก็สิมาอัปเดตฝากพี่น้องเฮา ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมอีกครับพี่น้อง นี่ล่ะแม่นี่มาลุ้น นำกัน ครับใหญ่งามครับนี่ควายงามควายใหญ่ครับพี่น้องฝากพี่น้องเฮา ควายงามสายพันธุ์ใหญ่ครับพี่น้อง ลูกเอื้อนแล้วลูกเอื้อนแล้ว ครับ เออทายซื้อทายซื้อ <laughs> ห่วงลูก ครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว หนึ่งหนึ่งหนึ่งค่อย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  ค่อยเออ ใจเย็นใจเย็น ครับ ใกล้แล้วพี่น้องอืม
คุณ
อืมอยากให้ลูกยืน
อืม
อืมอยากให้ลูกยืนอ้าวลูกแล้วครับพี่น้องใกล้แล้วอ่าพยุงพยุงลูกเลยครับนั่นนะครับแม่นี่แหละครับความเป็นแม่เนาะครับเนาะพี่น้องอืมครับพี่น้องโอ้ขาบักใหญ่ยาวพร้อมพี่น้อง
รอลูกคุณ
ยาวขาใหญ่ยาวครับพี่น้องโอ้ยนี่นะครับ
แม่แม่เพ่งเศร้าเกี่ยวหญ้าแล้วบ่หำ เกี่ยวเนาะ
นี่นะครับ
เอา
นุ่มนาว
ลูกบ่ได้คนอีกว่า
นุ่มนาวมันก็ได้คลิปนี้ละฝากพี่น้องเขาเนาะพี่น้องเนาะ
คนมาขั้นย่างเลยกูได้บูปลา
รอลูกยายายา
ก็
หลงไป
ขอแสดงความดีใจครับบ่าวหนึ่งเนาะครับเนาะ
เกี่ยวหม่องไหน
บ่าวหนึ่งคนเลี้ยงควายครับพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อหนุ่มหนาม่วนมาเมื่อนี้มา
มือนี้ มือนี้ได้ลูกชายครับ
มาเบิงมา
อัปเดต
มาซอยเชียร์
เอ้มาซอยเชียร์มาซอยรุ่นอืมครับพี่น้องครับภาพอาจจะมืดแน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> มาซอยเบงซอย ครับคำแล้วช่วงนี้ก็ได้
ครับมันค่ำแล้วดูนะตะเวนกระตกดินพอดีครับพี่น้องเอากับมา
หกโมงหกโมงกว่า
รุ่นเอากับใช้เวลารุ่นเป็นสองชั่วโมงพู้นนะอืมก็ออกมา
ออกง่ายอยู่ครับเอ่อ ออกง่ายอยู่เบงขวดรถ
อืมครับมือเรากับประสบความสำเร็จหลังจากตั้งหน้าตั้งตารอรอชมผลงานมาตั้งแต่พู้นเนาะเดือนแรกจนฮอดเดือนที่สิบจนฮอดมื้อนี้แหละครับพี่น้องครับ
เออ
ที่สิบเอ็ด
ครับได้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 ลูกไส้ครับ
เออครับ ครับได้ลูกชายครับ
ครับให้ซื้อแล้วล่ะบักเด่นอุดรครับ
ครับเด่นอุดรนะครับ
พอพอมันกะเด่นพิบูล
ครับพี่น้อง
โอ้
เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ
บ่รู้ยันเอาอันนั้นใส่ลงมัน
อืมครับพี่น้อง
ผ่านไปยี่สิบนาทีครับกำลังสิลุก
เออครับลูกโหลดเทเมื่อกี้นี่
แข้งขากะมาดีอยู่ครับกะพอเบิ่งเยอะกะไข่เยอะ
ครับอืมเนาะ ไงขาใหญ่เงาดีครับครับอนาคตใหญ่ขึ้นมากก็สิใหญ่เงาทรงใหญ่ล่ำ
ได้พ้อกันนะครับ สนามประกวด
เออ
ปีนี้แล้ว
ครับ
วันที่เกียรติท่านว่านะครับเด้อเจ้าแม่นเข้าไปอยู่ครับเป็นเป็นประกวดกระสายพื้นบ้านแหละครับ
อืมครับ อ๋อโอ้นี่เอาแม่นี่บ่แม่คำคูณเขาเข้าไป
ครับ แม่คำคูณเนี่ยแหละครับเดี๋ยวเขาสนามนั่นนะครับ
เออ
ไปย่างสนาม
อืม ครับ
แง่แง่ซั่น
นั่นมีเสียงแล้วเอิ้นแม่แล้ว <laughs>
หาโมงสี่สิบกว่าๆนิดหน่อย
ครับ อืม
แง่แง่ถึงแล้ว
ครับ ครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มหน้ามนต์คนหน้าดำก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับก็
บอกแม่เพ่นนั่น
เดี๋ยวนี้บ่าวหนึ่งก็
บอกแม่เพ่นเอาไว้หันหลังมันก็
รออยู่รออีกชุดหนึ่งอยู่แม่นบ่
รอ รออีกอยู่ครับ
รออีหยัง อีกสามชั่วโมงว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
<laughs> น้องน้องมันครับ
น้อง <laughs> ครับอันนี้ก็พลาดบ่ได้ครับอันนี้ก็รอคือกันหนีปลาบ่ได้เด้เด้ ครับ ถ้ารกมันออกเนาะพี่น้องเนาะอีกสามชั่วโมงพู้นแต่ว่าหนุ่มหน้ามนก็สิขอตัวไปก่อนเนาะ
ครับเดี๋ยวหนุ่มหน้ามนต์จะมาติดตาม มาทายถ้ำไปเรื่อยๆแหละครับเพอคนบ้านเดียวกันครับเออมาอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อย
ครับมาอัปเดตอืมครับผม ครับครับคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ครับสวัสดีคร
ๆครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับอืม
ับ ครับ